เข้าไปยังไงก่อนแม่ เข้ายังไง ถ้าจะบอกว่าเพิ่มข้าวสองรอบแหละจ๊ะ คือมันอร่อยมาก ไปเพิ่มข้าวมานะทุกคน แล้วก็ไปเพิ่มไข่ชะอมมานะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พาทุกคนมาย้อนวัยเด็กนะ กินข้าวในถาดหลุมนะทุกคน ที่ครัวปักษ์ใต้ท้ายซอยนะคะ อยู่ในซอยสุขุมวิท 73 นะคะ ซอยตำรวจทางหลวงของพัทยานะคะทุกคน เป็นอาหารปักษ์ใต้นะคะ ที่เสิร์ฟในถาดหลุมนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ แล้วบรรยากาศคือแบบว่านี่เลยขายในบ้าน ฟิลกินข้าวแบบในบ้านกับครอบครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนดูเมนูอาหาร ทุกคนดูอาหาร น่าทานมาก จริงๆอะอยากกินทุกเมนูเลยทุกคน แต่แบบไม่ไหว โอ้โห แล้วก็มีเค้กให้ทุกถาดนะจ๊ะ มีเค้กโบราณให้นะทุกคน แบบนี้เลย ที่ร้านเปิด 7 โมงเช้าปิดบ่าย 3 นะคะ เปิดจันทร์ถึงพฤหัสนะคะทุกคน วัยเด็กเลยนะคะ ใส่ถาดหลุมแบบนี้นะทุกคน กับข้าว 3 อย่าง ข้าวแล้วก็จะเป็นขนมเค้กโบราณนะคะ ข้าวเติมได้ฟรีไม่อั้น ได้มาแล้วทุกคน นี่เลยนะคะ มาย้อนวัยเด็กกัน กินข้าวในถาดหลุมแบบนี้เลยนะคะ ถาดนี้อยู่ที่ 60 บาทนะคะ เลือกอาหารได้ 3 อย่าง ทุกถาดจะมีเค้กโบราณให้นะคะ ส่วนน้ำพริกผักนะคะ แถมฟรีเลยจ้า ข้าวตักเพิ่มได้นะคะ ถ้าไม่อิ่ม นี่เลยมาพร้อมกับน้ำในขันน้อยนะคะ อันนี้บริการตัวเองนะคะ อาหารคือน่ากินมากๆ วันนี้เราสั่งมาเป็นไก่ผัดกะปินะทุกคน แล้วก็นี่เลยผักกาดดองนะคะ ต้มผักกาดดองใส่หมู แล้วก็จะมีชะอมไข่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
เรียกเลยครับ
นี่นะคะ น้ำก็ให้บริการตัวเอง อันนี้จะเป็นน้ำอุทัยทิพย์ กินแล้วเย็นชื่นใจ อุ้ยหอม อุ้ยอันนี้น้ำอุทัยทิพย์นะทุกคน ปกติเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกินกันแล้วนะคะ
ครับ ชื่นใจครับ
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ โหยมาแล้วต้องมาตักนะทุกคน ในกระติกนี้จะเป็นน้ำอุทัยทิพย์นะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นน้ำแข็งน้ำเปล่าให้บริการตัวเองนะคะ กินในขันน้อยๆแบบนี้เลย เย็นชื่นใจมากทุกคน น่ากินมาก ไปที่ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิเลยนะทุกคน ไปเลยจ้า โอ้โห น้ำพริกกะปิคือแบบ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆ น่ากินมาก ใส่ไข่แบบบึ้มๆแบบนี้เลย โอ้ยน้ำลายแตก ข้าวเพิ่มได้นะ ถ้าไม่อิ่ม คุณลุงเจ้าของร้านอาจจะเดินถามตลอดเลยทุกโต๊ะเลย ข้าวอิ่มไหมนะ เอาเพิ่มหรือเปล่านะคะ มาเริ่มเลย เข้าปากได้หรือเปล่าก่อน น้ำพริกกะปิอร่อยมาก อร่อย มีผักให้เลือกแบบเยอะมาก อร่อยจริงๆทุกคน จริงๆอยากกินทุกอย่างเลยอะ กับข้าวเขามีเยอะมากๆเลย มาที่ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูนะทุกคน เอาแบบยังไม่ต้องใส่ข้าวกันนะ อันนี้ก็คือของโปรดเลยนะ คือดีอะ มาเริ่มเลย นุ่มมาก ผักกาดคือแบบไม่เปรี้ยว ชอบน้ำพริกกะปิอะ น้ำพริกกะปิอร่อยมากทุกคน มาที่นี่เลย ไก่ผัดกะปินะทุกคน ยกนิ้วให้ แล้วคือแบบราคาไม่แพง 60 บาทกับข้าว 3 อย่าง ข้าวเพิ่มได้ ถ้าไม่อิ่มคือเพิ่มได้ น้ำพริกฟรี ผักฟรี ดีอ่ะทุกคน แล้วแบบบรรยากาศคือแบบดีมาก นั่งกินในบ้าน มาที่น้ำพริกกะปิอีกนะ คือของโปรดเลยบอกตรงๆ น้ำพริกกะปิรสชาติเนี้ยหากินได้ยากนะคะ บอกเลย ในตลาดก็จะออกเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวแล้วก็แบบไม่ใช่มะนาวแท้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบโอเคอะทุกคน มา มีผักให้หลายอย่างมากเลยอ่ะ อร่อยมาก น้ำพริกกะปิคือแบบรสชาติแบบดีมากอ่ะ เผ็ดกำลังดี ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆนะ แต่มากินทุกวันเลย
สวัสดีครับ
คือแบบว่าราคาประหยัดมากนะคะทุกคน แล้วก็แบบ
ไม่ค่ะ อันนี้
คุ้ม
สองกับสามนะ
อร่อยนะคะ แวะมากันนะคะทุกคน แวะมานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปกินของอร่อยๆที่ไหน อย่าลืมกดติดตามถึงปุ๊บกินปั๊บนะทุกคน บ๊ายบาย